ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ ศุกร์นี้ ร่วมค้นหาโรงเรียนที่ สอง ที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ในการประชันของยอดฝีมือแดนใต้ โรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกจังหวัดชุมพร
พอยังพลัดใบ หัวใจ ของพี่พลัดรัก
เป็นชุดกรีดยางที่เก๋ที่สุดในโลก เก๋มาก
พบกับเพื่อนหญิงพลังหญิง โรงเรียนศึกษานารีกรุงเทพมหานคร
ฉัน รักเธอ รักเธอ สุดๆ
ดนตรีดีกว่าปีที่แล้วเยอะมาก
ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียน
วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม เวลา หกโมงเย็นทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม